ไหลไม่เท่าข้างนี้สูง
ครับ
ถูกต้องไหม
ครับ
อืมข้างนี้สูง อาการไหลไม่เท่ากัน พลิกขา ปล่อยสบายเลยครับเออหัวขาบนเท่ากันขาขานี่ยาว
ครับ
เออไม่เท่ากัน มัน นี่ ดูนะฮะนี่ฮะ ขาซ้ายกับขาขวา ลักษณะนี้ทำให้เวลายืน ขาข้างที่ยาวกว่าจะรับน้ำหนักเยอะ ข้างนี้นะครับข้างขวาสูงกว่า ข้างนี้สั้นนะดูดูส้นเท้าที่ เนี่ยจับชิดแล้วไม่เท่ากัน ทำให้ เอวส่วนนี้รับน้ำหนัก เอวซี่ขวารับน้ำหนักน้ำหนักเยอะเนี่ยมันจะทำให้เอ็นเอียงไปข้างเดียวแล้วก็หลังไม่ตรงนี่ก็หลังมีลักษณะนูนนะครับเคสนี้แก้ได้ด้วยการ บำบัดคลายกล้ามเนื้อ ปรับเลือดลมแล้วก็ทำการ จัดกระดูกครับแค่นี้เองนะฮะนักเรียนนักศึกษา สบายมาก ตรงนี้บอกน้องอ้น
ครับ
อ่ะโอเคจุดนี้ ทีนี้นะครับเคสนี้ เราก็จะทำการ ลงน้ำมันสมุนไพรนะครับ ฉีดลงไปเลยครับที่แผ่นหลัง ลงเพื่อคลายกล้ามเนื้อเล็กน้อยนะครับ ไม่มีอาการเจ็บเนาะ
ไม่
มีแค่ปวดตึงซื่อมันปะ
ครับ
อ่าโอเค เคสนี้กล้ามเนื้อตรึงนะครับเป็นเรื่องปกติ ทีนี้เราไม่ต้องนวดนะครับ แล้วก็ เป็นการปรับระบบไหลเวียนเลือดลมนะครับ ดูดไปเลย ตัวนี้บอกก่อนนะครับว่าเป็นศาสตร์ภูมิปัญญา แผนจีนโบราณนะครับอันนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะย้ายจุดขึ้นมาตามแนวร่องของกระดูกสันหลังนะครับเป็นแนวของกล้ามเนื้อ ค่อยๆปล่อยลมออกแบบนี้ง่ายครับ รักษาง่าย ใช้เวลาไม่นาน
ตอนนี้อาจารย์ท่านไหนเป็นหัวหน้าภาคคะตอนนี้
อะไรนะครับ
อาจารย์ท่านไหนเป็นหัวหน้าภาค
อาจารย์ ยังไม่รู้กันครับแต่ว่า เอ่ออาจารย์ที่เป็นหัวหน้าภาคตอนนี้แกเกษียณ
อ๋อ
ครับ
เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านเนาะ
ครับ
อืม ที่ต้องเคยทำงานอยู่ที่วิศวะเมื่อเก้าเก้าปีที่แล้ว
มองนี่ปวดปะ
บว
นี่เลย
อันนี้ปวด
ข้างนี้ไม่ปวด แม่นปะ
ครับ
ข้างนี้จุดนี่ปวดปะ
ปวดครับ
ข้างนี้เลย
ปวดครับ
คือกันแม่นปะ
แรงครับ
อ๋อ
อ๋อ
อ่า นี่เลย นี่ที่เจ็บบ่
เจ็บตรงนี้
เจ็บตรงนี้เนาะโอเคบ่เป็นหยัง ได้เอา ผ่อนคลายได้บ่ต้องเก่ง มันบ่ล่ะมาอันนี้นึงโอเคเปลี่ยนไว้ประมาณนั้นปล่อยสบายสบาย เออ ทางนี้มา อืมเอาละ ผ่อนคลายได้หมดเบาที่สุดเลย ปล่อยเลยครับปล่อยสบาย ยังมีการเก่งอยู่
ตกใจ
อืม
ไม่เคย
ผ่อนคลายอ่ะทำตัวรีแลกซ์เออเออให้ตัวสบายสิล่ะ อ่ะ พลิกตัวช้าๆนอนหงาย อืม เอามือมา อืม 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 สบายสบาย อีกเออกระตุ้นเช็คดูว่า ประสาทเรา ติดตรงไหนไหม ต้องติดในขอบเจ้ามันไป อืม ผ่อนคลาย นั่นแหละ
เสียงก็แอ๊กแอ๊กแอ๊กเลยอะ
แข้งมา เออ เอียงเข้ามา มือค้ำแอวไว้ โอเค อ่ะ ปวดหลังหมดเลย
โอ้โห เสียง
ดึง อ๋อโอเคอ่ะ เอียงไว้ แขนขึ้นเลยเออ อืม ออก นอนผ่อนคลายถอยลงไปนิดนึง โอเคเหยียดขา ถึงเอวถึงขาไหม เช็คดูตรงนี้ผ่อนคลายมากสุดเพราะว่าตรงนี้จะได้ไม่มีอาการบาดเจ็บ เกิดขึ้นนะครับ สบายตรงนี้คือการปรับสมดุล หอด หอด
อ้นบอก
หอดพี่ได้ป่ะครับโอเค ตอนแรกห่างกันเยอะเนี่ย เริ่มเกือบจะเท่ากันนะเนี่ยนิดเดียว โดนอีกสักสองสามครั้งนี่ก็ ก็ สามารถคืนได้แล้ว นี่นะครับ ขาซ้ายสั้นกับขาขวานะครับตอนแรกเหลื่อมกันเยอะมากเลยครับตอนนี้ก็คือขึ้นมาให้นิดหนึ่งแล้ว นะครับดูได้ตอนแรกจับเช็คนี่
แป๊บนึง
ตัวนอนหงาย นิดนึง ข้างนี้ที่มันเจ็บอ่า ตรงนี้ แล้วก็ สะโพกตรงนี้ นี่นะ ลั่นเลยพรวพรวออกเลย
อ๋อ
อ่าตะแคงลุก ลองเดินดูเลยครับ